มายเรสซิเด้นครับ มายเรสซิเด้น มายเรสซิเด้น ตึก A B C ครับ สามตึกด้านหน้า มายเรสซิเด้น สามารถออกทางด้านหน้าได้อีกหนึ่งทาง พาเข้าไปดู D E F ตึก H นี่คือมายเรสซิเด้นครับ ด้านหน้าด้านหลัง